I am อินปฐุมโพสและวัน Hello มาในบีสุพิเชียมันจิตมาในแกนบีกูเกิล I am อินปฐุมโพสและทวี Hello มาในบีแอนด์ไอแคลนมาในแกนบีเกล I am อินเวอร์สของโพสและทวี Hello มาในบีจดดบีจุนเชียร์มาในแกนบีไอแอม I am อินปฐุมโพสและทวี Today Hello, welcome to my town. How to go to my Sun secret place? Okay, who will present the role play? Let's learn about vocabulary. Follow the following. Nyang <coughs> Book School. Temple, what? Fellow Link, Liao yeah, yeah. ภาษาด้า,านซ้ายมือภาษาสีขาวพูก็สีขาวพูคขั้วสทา่าเรือนักท่องเที่ยวสตรีถนนในเมืองเมนโดรถนนเส้นหลัก เดินเล่นรอบๆเมืองที่ฟาร์มข่เตนเดินไปเรื่อยๆอนเก็ีกีรทางหันชิวจนถึงจุด่ได้เมืองเอชเชียนแสโซภาษาของโบราณโลตัสมาร์เก็ตข้าสมันสินค้าลด cross the railway ข้ามทางรถไฟเร็วอีกแค่เพีเส้นอโลเพลเร็วเข้าใจไม่ท่าว่าจะเก็บชูมาสายสีขาวภูมิ Let's enjoy together อนันต์ชายเดินหนียิ้มสีขาวูมิในชุดได้อาชุดเช้า ใส่วันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวสองคนกำลัง,งยนนืินลงแผนที่อยู่หน้าประตูโรงเรียนเยนงินบวงและมีนักเรียนเยนงินบุญอยูสองคนได้เข้าไปเกี่ยวพัดไทยและราสองยาวผ่านนักท่องเที่ยวมีอาชีพช่วยเหลือ Hello Excuse me

जो ये थी एंड हैंड इन दे बाय। वर अपीसेंटेशन है एंड इट। ओवर दिस मॉर्निंग फॉर स्टूडेंट्स एंड आई विल नीचे वी वुड लाइव से थैंक यू।